ไม่คิดอะไรเลย
แต่ก็กลัวครับแต่ก็ คง
2 4 6 8
นันคิดไหม
อันนี้
10 11
คิดแล้วด้วยใช่ไหมเรื่องเพลง
นี่ก็ไม่มี
ครูไม่น่าถือไม้ให้หนูเลยหนูเริ่มมี feeling
มีอันนึงที่อยู่
อยากจะตี
ตรงที่เขียน
ของหยกเหรอคะ ของหยกคิดไหม
ของบีมป่ะ
ก็คิดเรื่องเพลงค่ะ
ไม่อะครับ
นี่คิดแล้วด้วยเหรอ คิดว่ายังไงคะ
เขาคิดว่าเขาจะไปยืนบน Impact แล้วมั้ง ฮะ คิดอย่างนั้นกันหรือว่ายังไง
แล้วจะไปขึ้น Impact ได้ยังไงในเมื่อ week สุดท้ายของ Moon Star มันยังไม่แซบเสียเฟีย ฮะ นี่ 100% แล้วเหรอคะ การรู้ผลเป็นสัญลักษณ์ของอะไรคะคำตอบหรือว่า
อ๋อไม่รู้
ขอเสียงปรบมือต้อนรับครูเอครูแดนคนใหม่ของวงการ ครูเอคะ
ขอบคุณค่ะ
เวลาสอนเต้นต้องมาที่ฟลอร์นะคะอย่าเป็น upstairs นะคะ
ไม่ได้สอนเต้นค่ะสอนอะไรนะสอนเลื้อย
สอนเลย
ครูเอ๋ถนัดอยู่เคยอยู่บนลำโพง
groove เนี่ยแบบว่าชั้นหนึ่งเลยเสียงไม่ค่อยชัดแต่ movement นี่ชัดเจน groove
ครบหรือยัง
เจมอยู่ไหนคะอ๋ออยู่นี่
ครบแล้ว
ไม่อยู่ในห้องน้ำนะคะวันนี้
ครบแล้วครบแล้ว เฮ้ย โอเคครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
ปวดท้องครับปวดท้อง
ครบแล้ว
เออับปวดท้องเลยเป็นห้องน้ำอย่างเดียว
เอาไม่หนูไม่นั่งเนี่ย โอเค
เขาอยากจะนั่งอย่างนั้น
อ๋อเหรอ
เป็นนักศึกษาจาก
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอาละเดี๋ยวเราจะเริ่มรันทรูเลยดีไหม พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังครับพร้อมครับกระฉับกระเฉงเลยครับเพลง ธีมก่อนเลย
เดี๋ยวก่อนเริ่ม โทษค่ะพี่ก่อนเริ่มครูอยากให้เด็กๆ feel ว่าเพลงเป็นเพลงของหนูเองและนี่คือเพลง ในอัลบั้มหนูเองเข้าใจไหมคะเป็นเจ้าของเพลงเจ้าของโชว์ และให้ treat อันเนี้ยคือ Impact <coughs> เพราะถ้าครูเห็นว่าไม่มีพลังพอเดี๋ยวครูจะไปบอกพวกแฟนคลับที่โหวตว่า อย่าโหวตนะคะ เดี๋ยวครูจะไปขึ้น SMS ข้างนอกบ้านให้นะคะโอเคไหมคะ เข้าใจไหมคะ ทำให้รู้สึกอย่างนั้น ได้มากไม่ได้ได้มากได้น้อยเดี๋ยวครูจะช่วยคอมเมนต์แต่ถ้าเกิดใครแบบไม่จริงใจทำไม่จริง จับได้ SMS แน่นอน ลำปางหนาวมาก ไปแล้ว
ลำปางหนาวมาก
ไป
อ่ะโอเค
เวทีใหญ่ขนาดนะจ๊ะไม่ใช่เล็ก เพลงธีมเหรอคะ
เพลงธีมก่อน
ฟังแล้วอะข้ามไปเลยได้ไหม ไม่ได้เหรอฟังแล้ว มีอะไรที่นำเสนอรูปแบบใหม่ไหมของเพลงธีม หนูยืนแบบให้มันสเปะสปะยืนที่ของตัวเองสิหาสเปซของตัวเองสิ หาของตัวเองสิ
มีมาโพสเลย ชัดเจน
ตอนนี้ทุกคนยืนอยู่ Impact คนเดียวนะบนเวทียืนคนเดียวหงหยกจะถอยไปทำไมจ๊ะ ยืนตรงนี้เลยมาใกล้ๆคุณอู๋ นี่มี Impact อยู่13เวที
แล้วเพลงธีมอยู่ไหน
เนี่ย กลายเป็นครูเอ
โคนัน จะสืบหาอะไรจ๊ะหาที่ของตัวเองโคนัน
คนทำ
หาที่ของตัวเองที่เยอะมาก หาที่ของตัวเอง
ไม่รู้ไม่มีโฉนด
เอ้า หล่อนจะกลัวอะไรนี่ขู่คนเดียวนะ
เก็บไม้เรียวไปแล้วไม่ต้องกลัว
นั่นมานี่ที่ของเรายืนหาที่เต้ยพอเหรอจ๊ะตรงนั้นเต้ยไปยืนหน้าประตูเลยไหมเพราะว่ายิ่งไกลยิ่งแรง หาที่ที่ outstanding ของตัวเอง
ต้องส่ง
หาค่ะหนูไม่ใช่10 ขวบแล้วลูกอย่าตามใครมั่นใจ โอเค ตองพระขมัยโอเคไหม ทางเบียร์เช็คอะไรอีกแล้วล่ะเช็ค 1 2 3เหรอ
เออ ที่มีเก็บชีวิต
ทางไง ทางดูให้ครูเอ๋
ทาง
พี่ถังไปช่วยครูเอหน่อย
หน่อยป่ะ
มันต้องเปิด channel หน่อยดิ
พี่ถามนี่แบบเป็นอะไรอ่ะเป็น sound
เป็น sound engineer
เป็น technician ค่ะ
engineer
ตองกับเผินฟ้าไปหาที่ที่คิดว่าคนดูจะเห็นเราไปหาที่ที่ น่าสนใจที่สุดดึงดูดที่สุด
อ๋อต้องโฟนใช่ไหม
มันไม่ใช่หมายถึงข้างหน้าอย่างเดียวนะเต้ย thank you โอ้โหหนูแซ่บมากหูชอบหนู
สวัสดีค่ะบัตร500
ขอให้ใช้ในการแสดงนะคะ ไปเลยเบลหาที่ค่ะพักผ่อนมาหลายวันแล้วเร็วใช้พลัง หาเลย Find your space ค่ะ เอาพักถังเบียร์ หายใจให้เต็มปอด
3 4
สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะทำให้ได้ ใน สักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน
ใครร้องให้มาตรงกลางข้างหน้าหน้าครูใหญ่เลยนะคะท่อนไหนใครร้องให้เดินมาตรงกลางข้างหน้าครูใหญ่ จะเก่งไปไหน
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง
ร้องดีฮะ โอ้ยใครสอน
วากน้ำมากมายเหลือเกิน
แต่จุดหมายปลายทาง
ขอให้มีพลังกว่านี้ค่ะเพลงช้าไม่เป็นไรเฉย
จุดพลังให้ฉัน มีแรงก้าวไป
ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
มาที่จุดที่มีพลังที่สุดจุดที่มีพลังที่สุด
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป
จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ อาจจะลมจะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง
ฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน
สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่
โย่
จะทำให้ได้
เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน
ให้วิ่งรอบห้องเลยอย่าอยู่กับที่ นั่นแหละใช้ space ค่ะใช้ space
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า
นั่นแหละเต้ย
จะไปไขว่คว้าเอามาดึงใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
อย่าอยู่กับที่
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า ไปไขว่คว้าเอามาดึงใจฝันจะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ ฝันไม่เคยยิ่งใหญ่เกินใจ ของคนอย่างฉันจะให้ฝัน
อย่าอยู่กับที่
ของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ เคยถอยบอกตัวเอง ว่าในสักวันจะต้องเป็นของฉัน
ถอยหลังไปเลยค่ะถอยหลังไปไกลสุด ถอยหลังไปไกลสุด
I gotta be fantasy. I
ทำไมเบลจบไม่ทัน
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
โอเคค่ะ อันนี้เป็นการ warm up โอเค
พร้อมหรือยัง
ใครคนแรกคะ
เทมครับผม เทมครับผมเทมคนแรก
ไม่ดังยังไม่
ไม่
ครูขออนุญาตให้เทมเป็นคนสุดท้ายได้ไหมคะ
wireless
เอาตองก่อน
ได้ โอเคป่ะ
ทำยังไงก็ได้ครับ
เอาคนสุดท้าย
คนสุดท้ายอะ โอเค
โดน
โอเค
ตองพร้อมไหมครับ
จะได้มีเวลาเก็บกดดันไปเรื่อยๆจนถึงคน สุดท้าย
Are you ready? ตองมาต่อเลย
พร้อมไหมครับเป็นคนแรก
ตองครับผม
เอาให้ sound engineer เอหน่อยเร็ว
ครูเห็นเป็นทุกอย่าง
อยู่